เฮ้ยวันนี้วันอะไรเนี่ย ฉันหลับไปนานเลยจนจำไม่ได้ โอ้โหใครกันกำลังเดินลงมาที่พรมแดง เจนงั้นเหรอ
Oh.
ฉันก็อยากจะรวยเหมือนเธอนะ หวัดดีฉันชื่อแมนดี้อ๋อยินดีที่รู้จักนะ ขอทางหน่อยนี่คือที่ของคุณบริตนี่เด็กที่รวยที่สุดในโลก ผมไม่ค่อยสะดวกเลยอะ หมอนไหมครับ ดี ค่อยยังชั่วนั่งสบายขึ้นหน่อยไปได้แล้ว สาวๆฉันดีใจจังเลยที่เรามี challenge ใหม่กัดเลียหรือไม่ต้อง ยกฝา ว้าวมันคือเจลลี่ทองคำรสโค้ก หยุดนะต้องเล่นอย่างยุติธรรมหยิบการ์ดมา เย้ฉันได้กินเจลลี่ ส่วนฉันไม่เลีย แต่ฉันไม่มีอะไรเลยเหรอได้ไงอะใครเป็นคนคิดการ์ดใบนี้ขึ้นมาเนี่ยฉันไม่อยากเล่นแล้ว แต่ฉันคิดว่ามันยุติธรรมดีนะ และฉันจะลองเจลลี่อย่างดีใจ มันน่ากินและก็สวยมาก อืมอร่อยจัง โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับผิวฉันเนี่ยว้าวมันกลายเป็นสีทองไม่อยากจะเชื่อเลยฉันก็อยากกินเหมือนกัน เป็นไง โอ้รสชาติน่าทึ่งสุดๆไม่อยากจะเชื่อเป็นของขวัญที่คาดไม่ถึงเลยอะฉันฝันถึงมงกุฎทองคำมาตลอด อะไรไม่อยากจะเชื่อมงกุฎฉันยังไม่ใช่ทองคำเลยเอามานะ ไม่ไม่ยุติธรรมเธอได้การไม่ต้องเพราะงั้นห้ามกิน อืม สวยจังตอนนี้ฉันใส่ชุดที่หรูหราเปล่งประกายยิ่งกว่าชุดของบริตนี่ซะอีก อยากรู้จังว่าถ้ากินหมดจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ฉันเคยแค่ฝันเท่านั้นถึงเครื่องประดับแบบนี้ แหวนทองต่างหูและสร้อยคอ ความฝันของฉันเป็นจริง ตอนนี้ฉันรวยแล้ว ไม่ ไม่มีใครรวยกว่าฉันได้นะ ร้องไห้อะไรที่รัก นี่ให้เธอนะ โอ้ขอบคุณ ไม่อยากจะเชื่อสาวสวยอย่างกับนางฟ้าบริตนี่เอาดอกกุหลาบคืนมา ไงครับคนสวย ของขวัญให้เธอ ขอบคุณค่ะ ดีใจจัง มันเกิดขึ้นได้ยังไง ยินดีที่ได้รู้จักผมไรอันโอ้ เป็นอะไรล่ะคะฉันชื่อแมนดี้ เออความสวยไปไหนหมดโทษทีครับ โอ้ไม่นะ challenge สิ้นสุดความสวยและความรวยก็หายไปหมดแล้ว แม่จ๋าน่ากลัวจังเลย สาวๆ คว้าการ์ดเร็ว เยี่ยมฉันไม่ต้องทำอะไรโชคดีจัง
No!
ฉันไม่อยากเลียอะไรทั้งนั้น อะไรกันเหรอล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยไม่เอา เจนงั้นเริ่มจากเธอนะ งั้นขอให้ฉันโชคดี แม่จ๋านี่มันคือมันฝรั่งทอดที่เผ็ดที่สุดในโลกเลย ฉันกลัวมากที่จะลองจริงๆอะ เฮ้ย เผ็ดเป็นบ้า ฮะ ไม่ขอบคุณนะบรินนี่ของเธอ ถามจริงฉันต้องกินมันใช่ไหม ก็ได้ คำเล็กๆพอ เหลือเชื่อ ปากไหม้หมดแล้ว เราเข้าบรินนี่เธอทำได้
No! Let's go!
เราเข้าสู้ๆฉันทำได้ แต่ว่ามันเผ็ดเหลือเกินไฟไหม้แล้ว ว้าวจริงๆมันสวยนะ แล้วนี่คืออะไรอะเอออย่าอย่าบอกนะว่าขี้นกนะ โอ้ย ฝันร้ายจบแล้วโอ้ไม่นะ มันคือขี้นก กลิ่นก็เหม็นนะต้องเช็ดออก ใช้เงินเช็ดเลย เขายังชั่วหน่อย มาดูกันว้าวโดนัททองคำ เป็นไง ให้ตายแย่จังฉันไม่ได้ลอง ส่วนฉันจะได้กินโดนัท ได้เลียก็ไม่เลว มานี่มาขนมของฉัน อืม ฉันชอบทองคำ ตาฉันแล้ว ทุกอย่างที่มีสีทองเหมาะกับฉันมากรวมถึงโดนัทแสนหวาน
Oh, yes?
มาลองสักชิ้นกัน
Huh?
อะไรเหรอ
No.
ให้ฉันแบ่งไม่มีทาง อืมในที่สุดฉันก็โชคดีแล้ว
Awesome!
อร่อยมากๆนี่ หยุดนะขี้ขโมย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็ได้ก็ได้โอ้ไอเดีย พระเจ้าอร่อยเกินบรรยาย
Yummy.
อืม อะไรอีกแล้วเนี่ย ถ้าฉันอยากลองฉันก็ต้องได้ลองรปภมาทางนี้ด่วนโดนัทของฉันถูกขโมยไป ไปจัดการแมนดี้เร็วเข้า ผมติดครับคุณหนูผมติด นี่มันตลกเป็นบ้าเลย จำจีมะเขือปอแปะและคนนั้นก็คือ โอ้โหมันฝรั่งดิบตลกดีนะ ฉันไม่ได้อะไรเลยอะ กินมันฝรั่งดิบงั้นเหรอบ้าไปแล้วหรือไง เลียสิก็ไม่ดีเหมือนกัน เจนกินให้อร่อยนะ หวังว่ามันจะสะอาดนะ เอ้ย ฉันเลียแล้ว ฉันไม่กินน้ำลายคนอื่นแน่นอน ไม่ฉันจะอ้วก น่าขยะแขยงจังเลยอะ โทษทีนะสาวๆฉันไปก่อนลาก่อนทุกคน นี่นี่นี่จะไปไหน ห้ามไปนะฉันแล้วยังอยู่ อะไรกันนักหนา ก็ได้ ฮัลโหลเชฟมาทำมันฝรั่งให้ฉันด่วนเลย ได้เลยค่ะคุณหนูสักครู่นะจะทำให้เดี๋ยวนี้ เชื่อมืออาชีพเถอะ เอาล่ะ ฉันจะทำเฟรนช์ฟรายส์ที่น่าทึ่ง มันช่างสมบูรณ์แบบและก็ย่างด้วยที่เผา โอ้ใช่นี่แหละต้องแบบนี้ ฉันคิดว่าคุณหนูต้องถูกใจกล่องสีทองมาก
Oh, yes?
โดยเฉพาะโรยทองคำด้วย ใช่แล้วคุณหนูบริตนี่กินให้อร่อยนะ ขอบคุณค่ะ
Okay.
แน่นอนเอารางวัลไปสิ โอ้โห ไปก่อนแล้วกัน อืมใครกันนะที่ไม่อยากกินมันฝรั่งนะมันอร่อยมากเลย เป็นไงล่ะ กลิ่นหอมจัง ว้าว เค้กสวยสุดๆ
What?
แจกการ์ดกัน มาดูของฉัน
Oh, yeah.
โอ้โชคดีมาก ฉันก็ได้เลียโชคดีเหมือนกันเลย ส่วนฉัน ไม่มีอะไรอะแย่ที่สุด งั้นก็ฉันจะเริ่มก่อนนะ อืม อร่อยมากวิเศษไปเลย โอ้ไม่ตอนนี้เค้กเต็มไปด้วยน้ำลายแล้ว พอทีหยุด ไม่ฉันยังไม่พอ ฝันร้ายชัดๆทีนี้เธอกินได้แล้วล่ะ ตอนนี้มันดูไม่น่ากินแล้วอะ ต้องรีบฆ่าเชื้อโดยด่วน เอาล่ะ ค่อยยังชั่ว แต่ว่ายังไม่พอนะ มาตกแต่งเค้กด้วยเงินและก็เพชรที่กินได้ดีกว่า ใช่ ต้องแบบนี้สิเค้กที่ฉันเข้าใจ โรยเพชรลงไปด้วย เท่านี้ก็ลองได้แล้ว แต่รู้อะไรไหม ฉันขอตกแต่งอีกนิดหน่อย โอ้โห เจ๋งจัง โอ๊ย ฟันฉัน ฟันหลุดเหรอ นี่มันหายนะสุดๆเลย ฮะ ตลกจัง ฉันขอถ่ายรูปเก็บไว้นะ ขอเก็บไว้ก่อน เธอสวยมากเลยเจน โอ้ยขำจนท้องจะแข็ง หยุดนะเอามา นี่มันแย่ที่สุดเลย ฉันคิดว่าตลกดีออก
What?
ไม่เข้าใจมันคืออะไรอะ โอ้ยพระเจ้า นั่นมันหอยนางรม ฉันไม่ชอบพวกมันนะ แต่เราชอบนะ มาดูกัน โอ้ให้ตายฉันไม่ได้กิน ฮะ ขี้แพ้
Oh, yes?
ส่วนฉันโชคดี
Oh, no!
โอ้ไม่นะ ฉันไม่อยากกินหอยนางรม งั้นมาเปลี่ยนกันไหม แน่นอนเอาสิ และยังได้เงินด้วยก็ยังชั่ว เอาไม่นะ เราถูกจับได้ เราต้องเล่นตามกฎพอแล้วเข้าใจแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เอาเงินฉันคืนมาด้วย เอาแป๊บนึงนะ โทษทีนะเจนหาเงินไม่เจอนะ มันหายไปแล้วล่ะ
What?
ฮะ ตลกจัง สาวๆ จะตลกไปถึงไหนเนี่ย ในที่สุด ฉันก็จะได้เพลิดเพลินกับหอยและก็รสเลมอนแล้ว ก่อนอื่นต้องบีบเลมอนลงไป ว้าว อาหารโนชะ อืม ดีจังเลย
Stop!
พอแล้วพอแล้ว ทีนี้ตาแมนดี้ ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันจะอ้วก เออ ไม่ไหวหรอก
Oh, yeah?
แมนดี้แล้วเข้ากินซะ ไม่เหรอ งั้นเราจะช่วยเธอเองนะ เท่านี้ก็หมดแล้ว เธอจะกลัวอะไร ดูหน้าเธอสิ ฉันจะอ้วก เป็นภาพที่ไม่น่าดูเลย